มากไปเล่น
ไม่ไป ไปแล้ว โดดแล้ว ไปหมู่บ้านกระลุ่มกระลิ่ม คือไม่อยากเข้าตึกอ่ะ <chuckles>
ๆคลิปวันนี้ลงแล้วนะ
อ่าฮะ
คลิปพี่โดนงูฉก
<chuckles> ไอ้สัตว์
ตัดเร็วมาก <laughs> เพิ่งโดนไม่กี่วัน
ปีรูด
จริงเหรอ จริงเหรอ
ดูดิ
ถ้าแถวนี้อะจริงแต่ขวามืออะไม่จริง
ดูดิ ใช่
เนี่ยขวามือ
ขวามืออย่าไปนับมันสิ
แถวตึกนั้นนะหนึ่งตีอะ
ก็อย่าไปนับมันสิ
ก็พี่บอกฟรี
แถวก็กูลงแถวนี้ก็ฟรีรูทสิ
งั้นฟาร์มแถวนี้ไปก่อน
5 minutes later.
เดี๋ยวมันไม่ปีนปีนนะ
มันต้องแปะ C4 หรือเปล่า ลงมาแล้วลงมาแล้ว พี่จะง้างระเบิดแล้วเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย มีรถแถวนี้อีกไหมวะ
ไม่เห็นนะ มันขับเหมือนมันเคยมาแถวนี้อ่ะมันขับเหมือนฟาร์มบ่อย ตรงไปเรื่อยๆเพื่อเข้าวง เปลี่ยนเลนนี่เลื้อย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 ตกเลื้อยตกเลื้อยตก <laughs> เออดีนะตกมาเส้นดี ดีไหมคนขับหามา
กูเริ่มไม่พอใจกับการขับรถละ
<laughs> ตกร่องตกร่องอ๋ออย่างเลื้อยเลื้อยเลื้อย เออเรียบร้อยสักทีวะ
เออ เออไอสัตว์ ขับรถได้กากมากอะ
<laughs>
ขับรถน่ารำคาญอะ
หมดเวรหมดกรรมสักที <laughs> พี่เคยดูหนังมา หนังแบบเราเป็นตัวโกงอะไรเงี้ยเคยเห็นแบบพระเอกตัวโกงอะ หันไป ยิงปืนใส่ขามาสักนัดให้มันล้ม <laughs> แล้วก็ขึ้นรถหนีดีกว่า มาครับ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  มาครับ มาครับมาครับมาครับ อืม ได้ยิงออกไปนัดหนึ่งตาย ดึงหน่อยผมอยากล้างแค้นมันผมเห็นมันชื่อเดียวกับผม
<chuckles>
อีกแล้ว ตัวเดิมเลย มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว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 เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เออนั่นแหละไอเดียนั่นแหละ ไอเดียซาบุเนะนั่นแหละ <laughs> มันยังดึงกันอยู่เมื่อกี้ เอ้ยใกล้เลยใกล้เลย ข้ามน้ำข้ามทะเลเผลอๆไม่ข้ามด้วย อ๋อข้ามไปหน่อยหนึ่ง
มาร์กได้ไหม
ไม่ได้ต้นไม้บัง
ระวังหลัง
น็อก ตายเออนึกว่าจะไม่ตาย
ตาย
ซ้ำตายนะ อยู่ริมน้ำเมื่อกี้
ยาฮู
เย้ย อือหือ เปิดวอไล่เลยไหม <laughs> มันมีไอ้ที่โดดอยู่ข้างบนนี่หว่า
โอ้ยเหี้ย เออกูรู้แล้วกูไม่ไปก็ได้ไอ้สัตว์
<laughs> เอ้ย ตายตายตายเลยตายเลย
เฮ้ยมันมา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 
มันจะเอาเหรอ
แม่งแอบไม่มิด ขึ้นทางไหนวะไม่ขึ้นก็ได้
ดีนะเมื่อกี้หันไปยิงทัน เกือบไปแล้ว หืม
อืม
เสียงใกล้
ใกล้ๆเลยข้างบน
ใช่ไปแง้มดูหน่อยดีกว่า
อ๋อแต่ข้างบนมีอยู่แล้วข้างบนมีอยู่แล้ว
ไอ้ไม่ใช่รถตำรวจเมื่อกี้เหรอ
ไม่มีอีกตีหนึ่งรถตำรวจวิ่งไปแล้ว
เอ๊ะ ไม่มีกันแล้ว
เดี๋ยวนะ มีลงข้างหลังเรานะสองคนโดดร่มมา
หลังเราทางSW เหรอ
ใช่ ประมาณ220 220
น่าจะอยู่หน้าผาบนน่ะไอ้พวกนี้อ๋อนั่นไงรถห้องลับ วันนั้นหาห้องลับแทบตายไอ้ห้องที่เปิดคีย์การ์ดอะ
อ๋อ
สรุป ผมหาอยู่ตรงนี้หาอยู่พักหนึ่งหาไม่เจอ สรุปมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ตรงไหน
อยู่บนรถไอ้ตู้คอนเทนเนอร์อะตำรวจมาข้างบน
ได้ยินด้วย อุ้ยล่วงตำรวจล่วง
มันโดนยิงจากเนินเขาอะ เอาซ้ำตาย
ตายหมดตายหมดตายหมด
<laughs> ซ้ำซ้ำซ้ำตำรวจ พี่มีคนมา
อยู่นี่
มันอยู่ใกล้มากผมแอบอยู่
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนดึงได้เพื่อนดึงได้ มันยังไม่เห็นผมไงผมนอนรออยู่
เพื่อนมึงเอาโดดข้ามไม่ได้เพื่อนเออมึงเอาลงไปเออนั่นแหละ แล้ว โอเค ขอบคุณเอาปล่อยสิ
<chuckles>
เออ
ตกลงจะอุ่นใจดีไหมเนี่ยพี่อยู่กับเพื่อนเนี่ย
<laughs> ยังดีกว่าไอ้ตัวขับรถเมื่อกี้นะ
<chuckles>
โคตรหงุดหงิดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยู่กลางวงว่ะพี่ <chuckles> พี่ได้อยู่กลางวงอ่ะทุกคนอิจฉาพี่ <laughs>
เหมือนมันออกไปแล้วนะ
ใช่มันออกไปรู้สึกมันจะออกไปทางพี่อ่ะ หรือไม่ก็ออกห่างไปทางโล่งๆอะ
ใช่ โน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 
mark หน่อย mark ให้เห็นหน่อย
เดี๋ยว
อ๋อโอเคผมได้คลานออกได้ มันอยู่ mark เหลืองใช่ไหม เย้ย ตรงไหนอ่ะ
โอ้เพื่อนมึงยิงสุดยอดมากเลยยิงโดนแต่กำแพงไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ มันมาแล้วไม่ใช่อะไร
จะขึ้น โอ้โห
<laughs>
กำลังจะขึ้นไปเลย
อุ้ย
อย่าพึ่งนะ
โดนอีกตีนึงสอยอื้อเรียบร้อย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ขันเข้าห้องไปทันไหม เฮ้ยผิดห้อง
อื้อเรียบร้อย <laughs> ไป
ผิดห้อง
มันโดนอีกตีนึงสอย
โอ้โหข้างล่างวิ่งมาแล้ว
โอ้โหข้างล่างข้างล่าง
เอาบูชิปมาเดี๋ยวไปเรียกกลับ
โอ้โหเดี๋ยวไปเรียกกลับ ดูวงด้วย
มีคนอยู่บนหัวผม
ใช่ เพราะฉะนั้นโอ้โห19คน
โอ้เสาดึงไม่มีเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
วงบังคับผมลงข้างล่าง
ก็ยัง19อยู่ดีนะ ไม่ต้องลงไปข้างล่างมึงเห็นไหมนะ
ไม่ต้องระวังหลายมุกถ้าไม่มีใครอัดระเบิดมาในรถนี้ผมก็รอดอ่ะ
<laughs>
ไอเหตุผลที่ลงมาตรงนั้นมันขอบวงไง มันนอกวงจุดที่อยู่นอกวง เออ
โอ้โหเอาน็อก
เฮ้ย โอ้
อุ๊ย
เห็น
โอ้โห อืม อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นพี่เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมออกไป
ไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆ ไอ้ที่มันยิงมึงเมื่อกี้ไม่เห็นเลย มันอยู่ไหน
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ รูม วิชาของล้อเอ้าได้ด้วย
ไอ้สัตว์อยู่ตรงนั้น
รูม วิชาของล้อใช้ได้ผลวะ
อยู่นิ่งๆดิ โอ้ย ฮะ โอ้โห เอาได้ยังได้
ระเบิดยังได้อะ